ปลาแค้ยักษ์เป็นปลาที่อยู่ในสกุลบากาเลียส ซึ่งในโลกใบนี้มีปลาในสกุลนี้อยู่ ห้า ชนิด ทั้งหมดอาศัยอยู่แถวแถวเอเชียใต้และเอเชียตะวันออก ส่วนในประเทศไทยเคยคิดว่ามีอยู่ สาม ชนิด แต่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด พวกมันได้รับการศึกษาโดยละเอียด จนได้แยกประชากรที่พบในแม่น้ำสาละวินออกมาเป็นอีกชนิด ด้วยเหตุนี้ปลาแค้ที่มีขนาดถึง สอง เมตรในประเทศไทยจึงมี สอง ชนิด และเมื่อรวมกันทั้งหมดแล้วประเทศไทยจึงมีปลาแค้อยู่ สี่ ชนิด ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของปลาแค้ยักษ์และปลากินคนแห่งแม่น้ำกาลี ส่วนเรื่องของปลาแค้ยักษ์ที่พบในไทยทั้งสองชนิดจะอยู่ที่ท้ายเรื่องนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวปลากินคนแห่งแม่น้ำกาลี เรื่องราวของปลากินคนในแม่น้ำกาลีที่อยู่ในประเทศอินเดียและเนปาล เริ่มต้นขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันเจ็ด มันเป็นช่วงที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นในบริเวณแม่น้ำแห่งนี้ เมื่อมีรายงานว่าชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำถูกสัตว์ลึกลับลากลงไปกินในน้ำ และการโจมตีที่น่ากลัวแบบนี้ก็เกิดขึ้นถึง สาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีที่กำลังว่ายน้ำเล่นในแม่น้ำใกล้กับหมู่บ้าน ทันใดนั้นเขาก็ถูกอะไรบางอย่างดึงลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาแฟนของเขาและเพื่อนๆ โดยคนที่อยู่ใกล้กับเด็กหนุ่มคนดังกล่าวก็พยายามช่วยแต่ก็ไม่ทัน หลังจากการค้นหาอยู่ สาม วันที่กินพื้นที่ประมาณ ห้า กิโลเมตร แต่ก็ไม่เจอแม้แต่ศพ ครั้งที่สองเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งเก้าเก้าแปด มันเป็น สาม เดือนหลังจากการโจมตีครั้งแรก มีเด็กชายผู้โชคร้ายอีกคนถูกบางอย่างดึงลงไปต่อหน้าต่อตาพ่อของเขา พ่อของเด็กชายพยายามดำลงไปช่วยแต่ก็ไม่พบร่าง มันเป็นอีกครั้งที่ไม่เจอศพของผู้ที่ถูกโจมตี ครั้งที่สามเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันเจ็ด เมื่อเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นชาวเนปาล ได้ลงไปเดินเล่นในแม่น้ำที่ลึกแค่หัวเข่า เขาได้ถูกอะไรบางอย่างโจมตีและลากหายลงไปในแม่น้ำ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือจะเห็นอะไรบางอย่าง เขาเล่าว่ามันเหมือนกับหมูสีน้ำตาล แล้วก็เหมือนกับสองครั้งแรก ผู้ที่ถูกโจมตีนั้นหายสาบสูญไปทั้งหมด หลังจากการโจมตีอันน่ากลัวนี้ ได้มีการสืบค้นว่าตัวอะไรอยู่เบื้องหลังการโจมตีในครั้งนี้ ซึ่งนักชีววิทยาชาวอังกฤษเจเรมี่เวสได้เดินทางไปยังประเทศอินเดียถึงสองครั้ง ครั้งแรกในปี สองพันห้า และอีกครั้งในปี สองพันเก้า โดยเป้าหมายของเขาคือการสืบค้นในบริเวณที่มีการหายตัวไปทั้งสามครั้ง และตัวเขาเองก็ได้ดำลงไปสำรวจที่ก้นแม่น้ำอีกด้วย และหลังจากการสำรวจอยู่นาน จึงทำให้เขาพอจะระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้สามชนิดผู้ต้องสงสัยรายแรกคือจระเข้ มีความเป็นไปได้มากที่จะเป็นจระเข้ นั่นเพราะอินเดียเป็นบ้านของจระเข้สามชนิด และสองในสามนั้นก็มีประวัติในการทำร้ายมนุษย์ แต่ปัญหาคือจระเข้น้ำเค็มนั้นปกติจะไม่เข้าลึกมาในแผ่นดิน และบริเวณแม่น้ำกาลีที่เกิดเหตุนั้นก็อยู่ไกลจากทะเลมาก ที่สำคัญยังมีอากาศที่เย็น ซึ่งไม่เหมาะกับจระเข้อีกด้วย ส่วนจระเข้อีกชนิดคือจระเข้อินเดียที่อาจจะมาถึงแถวนี้ได้ แต่ก็ไม่เคยมีรายงานการพบในเขตนี้มาก่อน ส่วนตะโขงนั้นถ้าไม่โดนรบกวนจริงๆจะไม่โจมตีมนุษย์ และอาหารหลักของพวกมันก็คือปลา ซึ่งทำให้ตัดมันออกไปได้เลย ผู้ต้องสงสัยรายที่สองคือ ฉลามหัวบาตร ฉลามหัวบาตรถือเป็นผู้ต้องสงสัยรายสำคัญ เพราะฉลามหัวบาตรนั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับน้ำจืดได้ บางตัวสามารถปรับตัวให้เข้ากับน้ำจืดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรายงานว่าฉลามหัวบาตรในแม่น้ำแอเมซอนสามารถเข้ามาในแผ่นดินได้ลึกหลายร้อยกิโลเมตร นอกจากนี้มันยังเป็นฉลามที่มีรายงานการทำร้ายคนมากที่สุด จึงทำให้มันเป็นผู้ต้องสงสัยตัวสำคัญ แต่ก็มีข้อโต้แย้งว่าในการโจมตีสามครั้งนั้น ไม่มีใครเห็นครีบของฉลามโผล่มาเลย ผู้ต้องสงสัยรายที่สามคือ ปลาแค้ยักษ์ ปลาแค้ยักษ์ถือเป็นผู้ต้องสงสัยที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด นั่นเพราะในขณะสำรวจเมื่อเวทดำน้ำลงไปที่ก้นแม่น้ำ เขาได้พบกับปลาแค้ยักษ์จำนวนมากอาศัยอยู่ที่ก้นแม่น้ำ ปลาแค้ยักษ์พวกนี้สามารถพบได้ในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกรวมถึงประเทศไทยด้วย ปลาพวกนี้มักจะอยู่ตามก้นแม่น้ำและมีขนาดยาวมากถึงสองเมตร ซึ่งชาวบ้านได้เล่าว่าพวกมันอาจจะเคยได้กินซากศพของคนที่ทำพิธีในแม่น้ำจนทำให้พวกมันติดใจเนื้อคน และจากปากคำของพยานเหยื่อรายที่สามที่บอกว่าเหมือนกับหมูสีน้ำตาล ปลาแค้ยักษ์ก็มีลักษณะตรงตามนั้น มันเป็นปลาที่มีสีน้ำตาล แต่ปลาพวกนี้ควรจะกินได้แต่เด็กตัวเล็กๆ มันเป็นไปได้ยากมากที่จะกินคนที่โตแล้ว ถ้าจะทำได้มันต้องเป็นปลาแค้ที่มีขนาดสามเมตรขึ้นไป และอีกอย่างปลาพวกนี้เป็นปลาที่หากินตามท้องน้ำ มันจะไม่ค่อยขึ้นมาหาอาหารบนผิวน้ำ จึงไม่สามารถฟันธงได้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นปลาแค้ยักษ์และนอกจากผู้ต้องสงสัยทั้งสามแล้ว ยังเคยมีอีกทฤษฎีคือวังน้ำวนที่ดูดคนเหล่านั้นลงไป แต่ก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ นั่นเพราะเหยื่อรายแรกนั้นจมน้ำต่อหน้าต่อตาแฟนและเพื่อนๆ ซึ่งไม่มีใครเห็นน้ำวนเลย แถมรายที่สามก็โดนลากจากน้ำตื้นแค่เข่าเท่านั้น จึงทำให้ทฤษฎีนี้โดนปัดตกไปสุดท้ายก็ผ่านมาประมาณ สิบหก ปี นับจากการโจมตีครั้งสุดท้าย เป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เป็นต้นเหตุนี้อาจจะตายไปแล้ว หรือไม่ก็ย้ายไปหาแหล่งอาหารใหม่ก็เป็นได้ สรุปคือเรื่องราวปลากินคนแห่งแม่น้ำกาลียังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ปลาแค้ยักษ์ที่พบในไทยคืออะไร ปลาแค้ยักษ์หรือปลาแค้ควาย มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าบลากาเลียสลิกา เป็นปลาน้ำจืดที่อยู่ในวงปลาแค้และเป็นหนึ่งในปลาแค้สี่ชนิดที่พบได้ในประเทศไทย โดยปลาแค้ยักษ์ชนิดนี้เคยใช้ชื่อว่าบาแกเลียสยาเรรีซึ่งเป็นชื่อที่ถูกใช้กันอย่างกว้างขวางมานานแล้ว แต่ในรายงานฉบับใหม่พบว่าบาแกเลียสยาเรรีมีชื่อพ้องกับปลาแค้ที่มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าบาแกเลียสบาแกเลียสซึ่งทำให้ปลาแค้ขนาดใหญ่ที่พบในประเทศไทย รวมถึงประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง แหลมมาลายู เกาะสุมาตราและบอร์เนียว ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนมาใช้ชื่อบากาเลียสลิกา ทั้งนี้ปลาแค้ยักษ์เป็นปลาที่ยาวได้ถึง สอง เมตร มันมีหัวที่ใหญ่และโหนกขึ้นสูงกว่าปลาแค้สารวิน ซึ่งเป็นปลาแค้ที่มีขนาดใหญ่และมีความคล้ายกับปลาแค้ยักษ์มาก โดยปลาแค้ยักษ์จะมีก้านครีบอกยื่นออกมาถึงฐานครีบท้อง ในขณะที่ปลาแค้สารวินจะยื่นไปจนเกือบถึงรูทวาร ปลาแค้ยักษ์เป็นปลาขนาดใหญ่ที่ชอบอยู่ในบริเวณแก่งน้ำที่ไหลแรงและมีหินขนาดใหญ่ มันมักจะดักรอกินปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็ก ปัจจุบันปลาชนิดนี้มีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก เนื่องจากถิ่นที่อยู่ของพวกมันถูกรบกวน โดยเฉพาะการสร้างเขื่อนในแม่น้ำขนาดใหญ่ จนเป็นเหตุให้น้ำท่วมแก่งหินและยังกีดขวางเส้นทางอพยพของพวกปลา น้ำขึ้นลงก็ไม่เป็นไปตามฤดูกาล สุดท้ายก็ถูกจับกินและเป็นปลาที่นิยมตกเป็นเกมกีฬา ในขณะที่ปลามีขนาดเล็กก็มักถูกจับส่งตลาดปลาสวยงามในส่วนของปลาแค้สารวิน มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Bagarius เอส พี สารวิน จัดเป็นปลาแค้ขนาดใหญ่ที่ยาวได้ถึง สอง เมตร มันมีลักษณะคล้ายกับปลาแค้ที่พบได้ในเอเชียใต้ โดยปลาแค้สารวินจะมีส่วนหัวที่แบนราบและยาวกว่าปลาแค้ยักษ์ มันมีก้านคีบอกยื่นยาวไปจนเกือบถึงรูทวาร และยังมีจุดเริ่มต้นของคีบก้นอยู่หน้าคีบไขมันเล็กน้อย ปัจจุบันถือว่าพบได้ไม่ยากในแม่น้ำสารวินและแม่น้ำสาขาอย่างเช่น แม่น้ำเงาและแม่น้ำเมยสุดท้ายเรื่องของปลากินคนในแม่น้ำกาลีก็ไม่ได้ข้อสรุปจนถึงทุกวันนี้ จนถึงขนาดเจเรมี่เวสมาเองก็ยังทำได้เพียงระบุตัวผู้ต้องสงสัย แต่ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นไปได้ยากที่จะกินคนที่โตแล้วเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนใครคิดว่าเป็นปลาอะไรหรือตัวอะไรแปลกๆที่อยู่ใต้น้ำก็ลองคอมเมนต์บอกกันมานะครับ เอาล่ะก็จบแล้วสำหรับเรื่องความจริงของปลาแค้ยักษ์กับเรื่องราวปลากินคนของแม่น้ำกาลี ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสารสัตว์ก็ได้นะครับ บ๊ายบาย